สถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงขอความเป็นธรรมหลังจากที่มีการเสนอข่าวของชายฉกรรจ์ 4 คนตรวจยึดรถส่งคู่กรณีที่แท้เป็นตำรวจตรวจยึดรถตามหน้าที่ส่งคืนสถานีตำรวจภูธร คูคตนะคะเพื่อดำเนินคดีหลังจากผู้เสียหายแจ้งความว่ามีการลักทรัพย์ค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 นะคะช่วงประมาณ 15 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะมีกลุ่มชายฉกรรจ์ 4 คนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาได้นำเอกสารสำเนาบันทึกประจำวันจากสถานีตำรวจภูธรคูคตเข้าพบกับนางสาวจารุวรรณทวยมีฤทธิ์ที่บ้านเลขที่ 29 หมู่ที่ 9 ตำบลกงรถอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งทำการตรวจยึดรถยนต์กระบะนิสสันสีขาวหมายเลขทะเบียน 9 กไก่คควาย 3075 กรุงเทพมหานครเนื่องจากว่าคู่กรณีบริษัทเมโคเอ็กซ์เพรสนะคะโดยผู้รับมอบอำนาจค่ะได้แจ้งความฐานลักทรัพย์ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งให้นางสาวจารุวรรณนำเอกสารหลักฐานไปติดต่อยืนยันความบริสุทธิ์ที่สถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงค่ะแต่เมื่อนางสาวจารุวรรณนำเอกสารหลักฐานไปติดต่อกลับพบว่าตำรวจได้ให้คู่กรณีขับรถคันดังกล่าวไปแล้วนะคะโดยที่ยังไม่ได้มีเอกสารการตรวจยึดใดๆจนกระทั่งต่อมานะคะเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นางกชกรบาริศรีตัวแทนบริษัทได้นำรถยนต์คันดังกล่าวมาส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตเพื่อยึดเอาไว้เป็นของกลางในคดีทำการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยไม่ได้นำรถซึ่งเป็นคดีความกันกับนางสาวจารุวรรณทวยมีฤทธิ์กลับไปไว้ที่บริษัทตามที่นางสาวจารุวรรณได้เข้าใจผิดแต่อย่างใดค่ะซึ่งตัวแทนบริษัทได้ให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงทั้ง 4 นายได้เข้าไปทำการตรวจยึดรถคันดังกล่าวแล้วก็นำมามอบให้กับตนเองนั้นก็เป็นการเข้าใจผิดจริงๆและตำรวจได้ทำตามหน้าที่นะคะเพราะหากตัวเองเข้าไปนำรถออกมาก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันค่ะ ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกอิฐบุญยฤทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงได้เปิดเผยว่าตามที่มีการเสนอข่าวชายฉกรรจ์ 4 คนตรวจยึดรถส่งคืนคู่กรณีนั้นเป็นการเข้าใจผิดค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่หลังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตเจ้าของคดีได้ร้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงตรวจยึดรถคันดังกล่าวส่งคืนที่สถานีตำรวจภูธรคูคตเนื่องจากว่าได้มีคู่กรณีซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่า นางสาวจารุวรรณได้นำรถบริษัทกลับไปไว้ที่บ้าน ทั้งที่ยังมีเรื่องแจ้งความยักยอกทรัพย์ของบริษัทกันอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ ซึ่งล่าสุดรถคันเกิดเหตุก็ถูกนำไปเก็บรักษาเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรคูคตแล้วค่ะ จึงอยากจะให้ทางสังคมได้เห็นใจการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ เพราะว่าทางตำรวจทุกนายตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วนั่นเองค่ะ